สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้สมใจก็ได้ ของเล่นตัวใหม่มานะ จะพาเพื่อนๆมาดู ว่า สมใจจะมีความสามารถจะเลี้ยงเขาได้ไหม เดี๋ยวนะ จับไม่ดีมันก็หนีบเอานะ ก็กลัวๆเหมือนกันนะ กลัวมันจะหนีบเอา มันไม่เหมือนหอยนะไอเนี่ย เขาจะฤทธิ์เยอะ ฤทธิ์เขาเยอะนะ เจ้าตัวเนี้ย นี่ ต้องเช็คก่อนนะ ต้องค่อยๆจับนะ เขาจะขี้ตกใจ ผมใจก็ตกใจเหมือนกันแหละ ตกใจที่เขาจะหนีบมือนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรอดกี่ตัวนะเพื่อนๆ เพราะการเดินทางมันก็อย่างนี้แหละ มีรอดบ้างตายบ้าง เดี๋ยวนี้อะไรๆเขาก็เลี้ยงหมดนะ เราเดินทีหลังเขาเราก็พยายามหมั่นศึกษาดู ก็น่าจะรอดหมดทุกตัวนะเพื่อนๆนะ แต่การเดินทางเขาก็จะอ่อนเพลียบ้าง กล้ามโตมาก เดี๋ยวจะดูมีตัวเมียกี่ตัวนะ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว ก็มาดูกันนะจ๊ะเพื่อนๆว่าสมใจจะเลี้ยงรอดไหม อันนี้เป็นการเอามาใส่กะละมังไว้ก่อนนะ เดี๋ยวสมใจจะต้องทำที่ใส่ใหม่ เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายจากการขนย้าย ไลฟ์นี้สมใจก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจแกะปูนาใส่กะละมังนะจ๊ะเพื่อนๆ โอกาสหน้าค่อยมาพบกันใหม่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า